สวัสดีครับ arhia อยุธยานะครับ วันนี้เรามาคุยกันตามภาษาคนทำมาหากินนะครับ ก็นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมเราถึงจะต้อง อ่าเหตุผลว่าอาชีพขนมจีบซาลาเปามันมีเหตุผลแบบไหนนะครับ กับอาชีพมันเป็นหมวดหมู่กลุ่มอาหาร ตัว arhia อยุธยานะครับ เน้นประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับอาหารหนึ่งยุคปัจจุบันนะครับ จะผ่านมาจากโควิด จะเห็นได้ว่าอาอาชีพอาหาร สามารถที่จะ สร้างรายได้ ให้กับ <coughs> ผู้ประกอบอาชีพได้อย่างดี ถ้าคนเราเข้าใจนะครับในเรื่องของการปรับตัวประยุกต์เข้ากับยุคออนไลน์นะครับ ขนมจีบซาลาเปานะเป็น เป็นเป็นสินค้าแบบโบราณที่คนมีความต้องการสูง และสามารถที่จะมีข้อดีคือสามารถที่จะทำแล้วเก็บแช่ฟรีซ แช่แข็ง สต็อกเพื่อรอจำหน่าย ขายปลีกก็ได้ ขายส่งก็ได้ แล้วก็ขายง่ายกำไรดี เป็นอาหารเช้า เป็นอาหารเบรก เป็นอาหารจัดตามงานพิธีกรรมต่างๆ เช่นงาน อ่างานงานงานศพนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของงานมงคลก็จะเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ การไหว้ นะครับ นี่คือหลักการและเหตุผลว่า ขนมจีบซาลาเปาถึงยังขายดีอยู่ แต่บางคนนะ อาจจะมองข้ามไปว่าการใส่ใจในเรื่องของตัวแป้งในเรื่องของความในเรื่องของไส้ การใส่ใจนั่นเรา เอาคำแนะนำติชมมาจากผู้บริโภค แต่เราจะใส่ใจได้มากน้อยแค่ไหน ปรับปรุงไปเรื่อยๆ arhia เริ่มจาก มีแค่สูตรเล็กๆ พัฒนาจนเป็นไส้ถั่ว ไส้หมู ไส้หมูแดง พัฒนาต่อเนื่องทำเองมา จากทำมือเล็กๆ จน มีมีเครื่องตัดแป้ง มีเครื่องร่อนแป้ง มีเครื่องตีที่ใหญ่ขึ้น มีการผลิตหมูเป็นแบบอุตสาหกรรม ถ้ามีทีมงาน เต็มที่เราสามารถที่จะทำวันละ สองพัน ลูก ฮะ สองพัน ลูก ถ้าลูกละแค่สิบบาท ราคาส่ง ก็ยอดเงินถึง สองหมื่น บาท เดือนหนึ่งก็หลายแสนบาท มันเท่ากับเราเลี้ยงอาชีพ เราทำเขาเรียกว่าประกอบอาชีพได้อย่างประสบความสำเร็จเลย นะครับ สิ่งนี้ฝากไว้นะครับ ในข้อดีของว่าทำไมเราต้องทำอาชีพ ค้าขายที่เป็นเกี่ยวกับอาหาร อา arhia ไม่ใช่มีแค่ ตัวซาลาเปากับขนมจีบเพียงอย่างเดียว นะครับ ยังมีตัวเดี๋ยวนะฮะ <coughs> ยังมีตัวนี้นะครับ เป็น ชุดคีออสขาหมู แล้วก็ชุดคีออสเป็ดพะโล้ นะครับอาเฮียสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆได้ นะครับ การทำชุดคีออสแบบนี้สามารถที่จะใส่รถเก๋ง ไปขายต่างจังหวัดได้ ไปขายตามตลาดนัดต่างๆได้ เราแนะนำให้หมด หลายๆจุดที่อาเฮียถนัดอาเฮียจะแนะนำอย่างเช่น การเตรียมของการทำยังไงให้น่ากินน่าซื้อ ไม่ใช่ไปขายแค่ว่า สังกะตายไปวันๆไม่มีพลังใจ ไม่มีจุดมุ่งหมายเลยว่ากูเนี้ยวันนี้ถ้ากูกำไรต่ำกว่าสามร้อยเนี่ยกูก็อยู่ไม่ได้ กำไรต้องพันห้าสองพัน แล้วก็วันนี้ขายได้เท่านี้ก็จะต้องวางแผนคาดหวังไปว่า วันข้างหน้าเราจะพัฒนาต่อไปอย่างไรให้ขายได้ดีขึ้นให้เยอะขึ้น โดยมุ่งเป้าที่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะแรงผลักดันของเราอย่างเช่น เราอยากจะสร้างบ้านให้พ่อแม่ เราอยากจะเลี้ยงลูกให้จบสูงๆเรามีความสามารถ เราเอาแรงผลักดัน เอาแรงกดดัน บางคน สังคมรอบข้างดูถูกมานะครับ ก็เก็บไว้เป็นแรงผลักดัน ไม่ต้องเก็บไว้ไปคลายเป็นเป็นความเครียดนะครับ เก็บไว้เป็นแรงผลักดันที่ให้เรามี แรงบันดาลใจในการออกไปทำธุรกิจทำการค้า แต่ทำแบบมีความสุขจะดีที่สุด เพราะจากที่อาเฮียประสบประสบเหตุการณ์ที่ผ่านมา การมุ่งมั่นเพียงแต่รายได้มากจนเกินไปทำให้เราดูเครียดดูดูตึงดูเหนื่อย ดูไม่มีอิสระดูไร้ซึ่งความ สบายใจ แต่อีกอย่างหนึ่งนะยุคปัจจุบันเนี่ยคือเราทำงานไปด้วยเราคิด เรื่องของการให้ไปด้วยเรื่องของความสุขไปด้วยการผสมผสานให้ลงตัวระหว่าง อาชีพ ระหว่างความสุขความอิสระ ระหว่างการให้ ระหว่างความสบายใจเนี่ยเราต้องมีพร้อมกัน เพราะไม่งั้นเวลาเราสร้างแต่ความ โหยหาขาดแคลนวิ่งไล่หา นะครับ เราอาจจะ เสียโอกาสในเรื่องของเวลาอิสระความสุขไปนะครับ อาชีพเราจะทำได้ด้วยดีจะต้องมาจากความสุขความสบายใจ ความที่มีจิตใจเบิกบาน ไม่ใช่จิตใจห่อเหี่ยวท้อแท้ นะครับ จะมีพลังใจขายพลังใจไลฟ์สดพลังใจออกมาหยิบกล้องพูดต่อหน้ากล้อง พลังใจเหล่านี้ล้วนสร้างขึ้นมาด้วยตัวเรานะครับ วันนี้เป็นเทคนิคเคล็ดลับดีๆที่ไอเฮียให้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube ของไอเฮียแล้วเพจไอเฮียอยุธยานะครับ ก็ฝากติดตามไว้ แล้วมีท่านใดอยากจะซื้อไปกินต่างจังหวัด แอดไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก แปด อาเฮียจัดส่งหมดตั้งแต่แพ็คสองแพ็ค แต่เราจะต้องแนะนำต่ออ่าชี้แจงกันในเรื่องของค่าขนส่ง บางคนถ้าซื้อปริมาณมากอาเฮียคุ้มค่าอาเฮียก็ไม่เก็บค่าส่งก็ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อยากจะสอบถามวิชาชีพในเรื่องของอ่าเป็ดพะโล้ขาหมูพะโล้ขนมเปี๊ยะอาเฮียมีหลักสูตรขายแล้วเดี๋ยวในอนาคตน่ะหรือท่านใดที่จะมาเรียนขนมจีบซาลาเปาแบบว่าตัวต่อตัวกับเฮียที่นี่ที่บ้านที่อยุธยาอาเฮียปิดบ้านสอน ตัวต่อตัวกับท่านเลยมีผู้ติดตามได้หนึ่งท่านหรือท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากจะให้เฮียไปสอนฟรี ถามเรามาเราจะพิจารณาและเราจะเดินทางไปหาท่านได้นะครับเรื่องนี้นะครับหรือท่านใดบอกว่าเฮ้ยอยากมาดูงานอยากมาดูงานเฉยๆไม่พร้อมที่จะจ่ายตังค์ ยินดีนะครับคือท่านไม่พร้อมที่จะจ่ายตังค์ก็ต้องไม่พร้อมแต่ท่านใดบอกว่าเฮ้ย เรื่องแค่นี้สบายมาก ยินดีจ่ายเพื่อความรู้เพื่ออาชีพท่านมีคนเป็นคนที่จิตใจดีพร้อมที่จะประสบความสำเร็จเพราะท่านไม่ได้มีความขาดแคลนแล้วเฮียสอนให้ฟรีๆแบบเต็มใจเรามองกันแต่ทัศนคติที่ดีๆทำให้ อ่าชีวิตจิตใจก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ